รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนของนางปณิสา ท้าวกลาง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอูนยางคำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตสอง ครั้งที่หนึ่ง ในรอบหกเดือน ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผลการปฏิบัติราชการแบ่งเป็นสี่งาน ดังนี้ ตอนที่หนึ่ง ผลการปฏิบัติงานตามขอบข่ายการบริหารงานสี่ด้าน หนึ่ง การบริหารงานด้านวิชาการ ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการหลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตร โดยโรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง ห้าหนึ่ง ครอบคลุมความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และท้องถิ่น มีการจัดการแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดผลและประเมินผล จัดทำหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติในการวัดผลและประเมินผล โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ทุกฝ่ายถือปฏิบัติร่วมกัน และเป็นมาตรฐานเดียวกัน โดยมีการดำเนินการดังนี้ ได้รับการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา การศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับโล่รางวัล โครงการโรงเรียนปลอดขยะ สู่ความยั่งยืน สะอาดบุรีจูเนียร์ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม นวัตกรรมครู และผู้บริหาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทผู้บริหาร จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตสอง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้สอนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดคลิปวิดีโอการสอนของครู กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ครูผู้สอนได้รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมครูและผู้บริหาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มสาระศิลปศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตสอง ครูผู้สอนได้รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมครูและผู้บริหาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านการจัดการเรียนการสอน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง มีการจัดครูเข้าสอนประจำชั้นเรียน และประจำวิชาในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามความรู้และความสามารถ เป็นผลให้มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดการเรียนการสอนทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand ออนไลน์ และ On Demand จัดหาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก และสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้สู่โลกกว้าง มีการส่งเสริมให้บุคลากรใช้สื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยี ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อสอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Google Meet ไลน์ และ Messenger ทั้งนี้ โรงเรียนบ้านอุ่นยางคำ ยังได้จัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน ซึ่งมีชื่อว่า อุ่นยางคำร่วมใจพัก รู้รักสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านอุ่นยางคำ ได้รับการประเมิน สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลระดับดีเด่น สอง การบริหารงานบุคคล ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการ โดยการวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษา วิเคราะห์ความต้องการ และจัดทำแผนอัตรากำลัง โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้เป็นมืออาชีพ โดยเข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ การอบรมโครงการพัฒนาครูครบวงจร ส่งเสริมให้บุคลากรเข้ารับการพัฒนาตนเอง ตรงตามสาขาวิชา และงานที่รับผิดชอบ เช่น เข้ารับการอบรมออนไลน์ ตามสาขาวิชาที่ตนเองถนัด ทั้งนี้ยังมีการมอบหมาย กำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ ของข้าราชการครู โดยกำหนดภาระงานอย่างชัดเจน มีการจัดสวัสดิการให้แก่บุคลากรในสถานศึกษา เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในรูปแบบต่างๆ มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อหนึ่งภาคเรียน เพื่อรายงานผลการปฏิบัติงาน ร่วมปรึกษาหารือ วางแผน ดำเนินการพัฒนางานทุกด้าน บนพื้นฐานความขาดแคลน และทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้ลุล่วงไปด้วยดี สาม การบริหารงบประมาณ ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการ ดำเนินการวางแผนพัฒนาโรงเรียน จัดองค์กร จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบประกันคุณภาพภายใน การควบคุมภายใน การบริหารงบประมาณ พัสดุและสินทรัพย์ โดยมีการดำเนินการดังนี้ ได้รับจัดสรรงบประมาณ งบลงทุน ค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการปรับปรุงซ่อมแซมอาคาร สปช หนึ่งศูนย์ห้าทับสองหก จำนวน สองแสนห้าพัน บาท จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตสอง สี่ การบริหารทั่วไป ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการดำเนินการ วางแผนงาน จัดทำสารสนเทศ เกี่ยวกับงานกิจการ กำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบงานกิจการ บริการอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม จัดบรรยากาศอาคารเรียน จัดการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ มาตรการรักษาความปลอดภัย โดยมีการดำเนินการดังต่อไปนี้ ได้รับรางวัลลำดับที่สอง การประกวดห้องสมุดมีชีวิต ระดับอำเภอนาว่า ได้รับรางวัลลำดับที่สอง การประกวดห้องเรียนคุณภาพ ระดับกลุ่มเครือข่าย พระธาตุประสิทธิ์รวมใจ ได้รับรางวัลลำดับที่สอง การประกวดส้วมสุขสันต์ โรงเรียนขนาดกลาง ระดับกลุ่มเครือข่ายพระธาตุประสิทธิ์รวมใจ มีการจัดกิจกรรมบุญกองข้าว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสมทบทุนปรับปรุงป้ายโรงเรียนที่ชำรุดทรุดโทรม โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชน ผู้ปกครอง จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จัดทำโครงการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สื่อ เครื่องมือนวัตกรรมที่ใช้ในการดำเนินงาน ทั้งนี้ยังมีการปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารสถานที่ มีมาตรการกำกับดูแลรักษาความปลอดภัย จัดกิจกรรมส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างชุมชน จัดกิจกรรมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนาว่า การทำพานบายศรี และการทำทุงอีสาน ดำเนินการให้นักเรียนที่มีอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี และอายุ สิบสอง ปี ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด ร้อยละ หกสิบห้า ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด และข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับวัคซีนครบเข็มสอง ร้อยละ เก้าสิบแปด ได้รับวัคซีนเข็มที่สาม ร้อยละ สี่สิบสาม ได้รับวัคซีนเข็มที่สี่ ร้อยละ สิบแปด ตอนที่สอง ความประพฤติในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณ และวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่น ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ชุมชน รักษาและเสริมสร้างวินัย โดยยึดหลักปฏิบัติ ตามหลักธรรมาภิบาล กล่าวคือ ยึดหลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส และหลักการมีส่วนร่วม ตรงต่อเวลา และอุทิศตนต่องาน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อุตสาหะวิริยะ กระตือรือร้น ไม่เคยถูกสอบสวนทางวินัย มีความห่วงใย ความเอื้ออาทร ต่อครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ในการดำรงชีวิต ข้าพเจ้ายึดหลักในการครองตน ตามพระบรมราโชวาท พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การดำรงชีวิต ได้ยึดหลักตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่อ เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงาน ที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา โดยไม่มีอคติต่อผู้ใต้บังคับบัญชาคนใดคนหนึ่ง ให้เกียรติต่อทุกคนเสมอภาคกัน